สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานะครับ อัปเดตเกี่ยวกับนะครับว่า อวสานจริงหรือเปล่านะครับสำหรับรถแคปนะครับที่ไม่ให้นั่งเบาะหลังโดยที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับท่านผู้ชม ก็มีข่าวลือหนาหูกันมาพอสมควรนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ ด้าน พลตำรวจจิรสันต์แก้วแสงเอกนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับในฐานะโฆษกบชน.เปิดเผยว่าพรบจราจรทางบกนะครับ ฉบับใหม่เรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัยบังคับเฉพาะนะครับ อันนี้นะครับบังคับเฉพาะรถ ที่นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนนะครับ โดยผู้โดยสารทั้งแถวตอนหน้าผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็แถวตอนหลังก็คือผู้โดยสารนะครับที่นั่ง ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับมีผลห้ากันยายนนี้ โดยต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับผู้ขับขี่ต้องรัด ร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งตลอดเวลาในขณะขับรถยนต์นะครับ อ่าแล้วก็ ผู้โดยสารที่นั่งแถวตอนหน้าและที่นั่งแถวตอนหลังอื่นๆหรือตอนหลังนะครับ ต้องรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยกับที่นั่งตลอดเวลาในขณะโดยสารรถยนต์นะครับ ส่วนผู้โดยสารที่เป็นเด็กอายุไม่เกินหกปีต้องจัดให้นั่งในที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือนั่งในที่นั่งพิเศษนะครับ สำหรับเด็กเพื่อป้องกันอันตราย หรือมีวิธีป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ขณะที่ผู้โดยสารที่มีความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรต้องรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งนะครับ หรือมีวิธีป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะนั่งแถวตอนใดนะครับ ส่วนกรณีรถเก่าไม่มีเข็มขัดนิรภัยมีข้อยกเว้นคือรถยนต์ที่จดทะเบียนก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าสามหนึ่งนะครับ ที่ไม่สามารถติดเข็มขัดนิรภัยได้นะครับ จากหากจดทะเบียนก่อนวันดังกล่าวไม่ไม่ถือมีความผิดนะครับ รวมถึงรถกระบะที่มีการจดทะเบียนก่อนปีสองห้าสามเจ็ด อันนี้คือรถกระบะนะครับ จะยังไม่มีผลบังคับใช้ส่วนรถกระบะที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัย ก็ต้องมีข้อกำหนดพิจารณาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ส่วนของที่นั่งสำหรับเด็กที่มีผลในวันที่ ห้า กันยายนนี้ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการประกาศ ประเภทคาร์ซีทที่นั่งสำหรับเด็ก สาม ประเภทก่อนนะครับ คือที่นั่งสำหรับเด็กที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กและที่นั่งเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายสำหรับเด็กนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการยกร่างกฎหมายซึ่งมีการพิจารณาได้ทันที นะครับ สามารถดำเนินการใช้ได้ภายในวันที่ครบกำหนดนะครับ ที่กฎหมายสามารถบังคับใช้ได้แต่ถ้าไม่ทันก็ สามารถยืดหยุ่นได้ภายใน เก้าสิบ วันและจะประกาศบังคับใช้ได้ทันที ทั้งนี้ความเข้มงวดเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคง ว่ากล่าวตักเตือนเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบไม่เน้นจับกลุ่มนะครับ แต่อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เป็นรายๆไปนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พรบจราจรทางบกฉบับที่ สิบสาม พศสองห้าหกห้า เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยมีการแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพข้อเท็จจริงในการใช้รถใช้ถนนได้อย่างปลอดภัย และให้การป้องกันการกระทำความผิดมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งในเรื่องการใช้ช่องทางจราจรนะครับ หรือช่องทางเดินรถลักษณะความผิดในการขับรถ การตรวจสอบหรือทดสอบผู้ขับขี่หน้าที่การใช้เข็มขัดนิรภัย การป้องกันการแข่งรถในทาง โดยไม่ได้รับอนุญาตและการควบคุมการใช้รถที่มีสภาพไม่ถูกต้อง รวมทั้งปรับปรุงกำหนดโทษให้มีความเหมาะสมซึ่งจะเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุ ทางถนนและส่งเสริมให้เกิดความสะดวกและความปลอดภัยในการจราจรบกทางบกนะครับ ก็ ระบุนะครับก็คือต้องรัดต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับไม่ว่านั่งตอนหน้าหรือตอนท้ายนะครับ สำหรับรถกระบะก็ ก็รอดูวันที่ห้ากันยายนนะครับว่าท่านผู้ชม ก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วกฎหมายจะเป็นยังไงนะครับภายในวันที่ห้านี้นะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราติดตามช่องเราไว้หน่อยนะครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดลูกกระดิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ